ไม่ต้องรอเก่งก็หาเงินจาก Etsy ได้ ถ้าคุณรู้วิธีนี้ เออ เอามาฝากแล้วนะจ๊ะ หลายคนที่ยังไม่มั่นใจ ไม่รู้จะทำยังไง รู้ว่ามันทำเงินได้ แต่มันจะต้องเริ่มยังไง รู้ว่าคนอื่นเขาก็ทำเงินกันได้ แต่ฉันน่ะ จับต้นชนปลายไม่ถูกเลย เอาวิธีมาบอก แต่ก่อนอื่นจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก่อน เรื่องนี้ก็คือเรื่อง เรื่องน้องสี อ่ะ ที่หลายคนถามมา เออ อยากจะบอกว่าน้องสีเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่นางมีผลลัพธ์ อ่า แบบ แบบมีผลลัพธ์อะ เออ <laughs> ก็คือนางอะเป็นคนที่ อ่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน นางอะมี เมื่อก่อนเนี้ยค่ะ เขาทำงานประจำ อ่า เสร็จแล้วก็อยู่ไกลบ้าน แล้วก็อยากจะได้อยากกลับมาอยู่บ้านกับแม่ แม่อยู่ต่างจังหวัด อ่า แล้วก็อยากอารมณ์แบบว่า ก็อยากกลับมาบ้านเกิดอะ แต่ก็จะต้องหาเงินด้วย แล้วก็น่าจะจับพลัดจับผลูมาเจออีฉันค่ะ <laughs> เสร็จแล้วเขาก็เลยตัดสินใจ มาทำงานสาย digital product ที่ทำขายบน Etsy ค่ะ แล้วก็จนจากวันนั้นนะคะ ที่เราคุยกันเนี่ย จริงๆอ่ะเราเรียนด้วยกันเนี่ย น้องสีเรียนคอร์สใหญ่ น้องสีเรียนคอร์ส Winner ที่ consult หกเดือน ซึ่งคอร์สเนี้ยเราจะคุยกันทุกสัปดาห์ แล้วเขาว่าก็เริ่มสตาร์ทเนี่ย มันจะ มันจะหนึ่งปีแล้ว คือง่ายๆว่ามันจบคอร์สไปตั้งแต่ตั้งหนักตั้งหลายเดือนแล้ว ก็คือเนี่ยสิงหาเนี้ยจะครบหนึ่งปีที่เขาอะเข้าสู่วงการ digital product เออ จากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าตั้งแต่ยอดขายที่เริ่มต้นนะคะ งาน Etsy อะค่ะ มันไม่ใช่เป็นงานยาก แต่มันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณเลือกงานยากหรือเปล่า อย่างน้องสีเนี่ยเขาเริ่มจากไฟล์ดิจิตอล เอ่อ ทำ พี ดี เอฟ ไฟล์ให้ขายดี เออ เพราะว่าเขาไม่มี เขาไม่มีพื้นทำเทคโนโลยีใดๆ แม้กระทั่ง Canva ก็ยังใช้ไม่เป็น ที่เขาใช้เป็นตอนนั้นก็คือ Microsoft Word อันนี้เขาก็ไม่ได้บอกป๊อปนะ เขามาบอกป๊อปตอนที่ เอ่อ เขาส่งงานแล้ว งานเริ่มขายได้แล้ว เขาก็ค่อยมาสารภาพว่าวันแรกที่ครูให้การบ้านน่ะ ไม่รู้ว่าทำยังไง ก็คืออยู่ในคลาสอะ แต่ไปใช้ Canva เพราะว่าใน ในคลาสอะสอน Canva ใช่ไหม แต่ใช้ Canva แล้ว Canva ก็คือใช้ไม่คล่องหงุดหงิด ก็เลยกลับไปใช้ Microsoft Word มันก็ส่งงานได้เหมือนกัน อ่ะ มันก็ส่งงานได้เหมือนกัน จนส่งไปสักพักนึงอ่ะ มันทำอะไรไม่ได้สักอย่างเนี่ยแหละ แล้วเขาก็เลยแบบ อ่ะ ค่อย ค่อยๆไปใช้ Canva ตามแบบในคอร์สใช่ไหม ก็เริ่มเก่งขึ้น อ่า พอเริ่มเก่งขึ้น อ่ะ คีย์ที่บ๊อบอะส่งให้เขาอะ ก็ค่อยขยับขึ้น จากทำ พี ดี เอฟ ไฟล์ให้ขายดี เก็บทุกคีย์ของ ของ ของคีย์ขายดีที่ ที่ตลาดเลยนะ อ่า จากทำ พี ดี เอฟ ไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์คืออะไร ในคอร์สอะมันเป็นคอร์สที่ป๊อปมาให้เขาทำ อ่า Digital Product Idea เออ ไอ้ Digital Product Idea นี่แหละที่ทำให้เขาอะได้เป็นจุดเริ่มต้น แล้วมันทำยังไง หมายความว่าเราอะก็ไปให้ chatgpt ค่ะ เขา gen ไอเดียกับการทำ Digital Product ขาย เออ มันมีอยู่บน มันมีอยู่บน Etsy ด้วย ผมจะบอกว่า Etsy เนี่ยมันไม่ใช่ตลาดสำหรับคนที่จะต้องเก่งมากเลย แต่มันคือตลาดสำหรับคนที่จะต้องแบบอยากลุยอะ อยาก อยาก อยากมีรายได้จากออนไลน์สักอย่างหนึ่งอะ Etsy จะเหมาะมากกับคนใหม่นะคะ แล้วก็ไว้เป็นที่ได้ test ตลาด ได้ลอง ได้ลองทำงาน ได้ลอง test ตลาด ได้ลุยจริงเอางี้ เสร็จแล้วน้องศรีเนี่ยเขาก็ทำ เอ่อ พี ดี เอฟ ไฟล์ตัวเนี้ยค่ะ อ่า Digital Product Idea เนี่ยขาย แล้วก็ขายได้ เออ แล้วก็เริ่มขายได้ เริ่มมีงาน พอเริ่มเก่ง อ่ะ ป๊อปก็ส่ง step ถัดไปว่า อ่ะ ไปลองทำงานชิ้นนี้ ไปลองทำงานแนวนี้ ลองทำงานแนวนี้ อ่า เขาก็ไปทำตัวชิ้นงานค่ะ ป๊อปก็ส่ง key ให้ ป๊อปส่งแบบให้ อ่ะ เราก็มีคอร์สพาทำ เขาก็ไปทำค่ะ แล้วก็ออกมาเขาจะมีหลาย key มาก อ่ะ แต่ทุก key ที่ส่งให้คือนางเก่งอยู่อย่างหนึ่งก็คือนางอ่ะ ขายได้ทุก key ที่ป๊อปส่งให้ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ พี ดี เอฟ ไฟล์ให้ขายดี ไม่ว่าจะเป็น checklist อ่ะ ไม่ว่าจะเป็น color swatch อ่ะ หรือจะเป็น template planner แผ่นเดียว template โอ้ แล้วจะบอกว่า เนี่ย มันคือตัวอย่างที่คุณไม่ต้องรอเก่งแล้วคุณค่อยหาเงินจาก Etsy ค่ะ Etsy เป็นตลาดเดียวที่คุณไม่ต้องมี portfolio คุณสามารถจะเรียน ฝึกแล้วก็ส่งงานขาย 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 งานของเราอะค่ะ บางทีไม่ต้องเอาตัวงานเราไปเทียบกับตลาดกราฟิกค่ะ ถ้าคุณไปเทียบกับคนทำดีไซน์ คุณจะรู้ว่างานฉันคือแบบกะโหลกกะลามาก แต่ลูกค้าซื้อ คุณเลือกเอาค่ะ ว่าคุณจะเอาความเก่งเท่ากราฟิก แต่ลูกค้าไม่ซื้อ หรือคุณเอาบ้านๆแบบที่คุณทำนั่นแหละ แต่โดนใจลูกค้า นี่คือความพิเศษของตลาด Etsy ค่ะ คุณไม่ต้องเก่งตอนนี้ค่ะ แต่คุณจะค่อยๆเก่งขึ้น ทุกอย่างมันมาจากศูนย์ เหมือนน้องสีเนี่ย น้องสีไม่ใช่เป็นคนมาถึงปึ้งแล้วเขามีแต้มต่อเรื่องเทคโนโลยีเลย อ่า นักเรียนป๊อปหลายคนค่ะ ที่ ที่อยู่ในคอร์ส Winner แล้วเขาไปเร็วนะ เพราะไป เขาไปเร็วเพราะเขาใช้เป็น ใช้อุปกรณ์เป็น เขามี มีฐานความรู้มาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย คนที่ไปไวเนี่ยก็คือคิดน้อย ทำตาม แล้วก็เหมือนสั่งการบ้านห้าทำสิบอ่ะ เนี่ยจะเป็นคนที่ไปเร็วค่ะ จะเห็นผลลัพธ์เร็ว แล้วก็จะไม่หือไม่อือไม่นอยเวลาที่ ที่จะต้องปรับ present อ่า จะเอาไปเลย ป๊อปมีไอเดียให้ตลอดนะ ลองปรับ present แบบนี้ไหม แบบนั้นไหม ให้ไปปรับ present อันนี้ นี้ นี้มา แล้วป๊อปส่งตัวอย่างให้ แต่คนที่ไปช้าส่วนใหญ่จะคิดเยอะขายไม่ได้แน่เลย ทำแบบนี้จะขายได้หรอ แล้วก็ไม่ส่งงาน เออ นั่นแหละ นั่นแหละ สิ่งที่อยากจะเอามาเล่าก็คือคุณไม่ต้องรอเก่งค่ะ แต่ว่าคุณแค่ต้องทำให้มันถูก step ขั้นตอน คุณแค่ต้องรู้ว่าคุณต้องทำอะไร แล้วคุณก็ทำ หนึ่ง สอง สาม สี่ โดยที่คุณอย่าเพิ่งไปคิดแทนลูกค้าว่าเขาจะซื้อหรือเขาจะไม่ซื้อ เรามีหน้าที่ส่งงานค่ะ แล้วก็ปรับ เรามีหน้าที่เรียนรู้ค่ะ เรามีหน้าที่ อ่า ฝึกและพัฒนา แล้วเราก็ส่งงานไปค่ะ มันถึงจะเร็ว คนที่ คนที่ออกจากจุดเริ่มต้นได้ค่ะ แล้วก็เอาง่ายๆว่าไม่ต้อง ไม่ต้องทำอะไรมากกว่าที่ ที่สอนอะ ทำตามที่สอนไปก่อน แล้วไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวคุณจะเจอ เจอจิ๊กซอว์ตัวถัดไปอะ เออ อย่างน้องสีเนี่ย เขาก็มีนะ มีนี่นี่ เมื่อวานนี้ไม่ได้เล่าในไลฟ์ นี่จ้ะ นี่จ้ะ อ่า นี่จ้ะ ลูกค้าทักมา มี มันมีอีก มันมีอัน อีกอันนึง ก็คือลูกค้าทักมา ลูกค้าทักมาว่าอยากได้คีย์แบบนี้ แต่อันเนี้ยเป็นลูกค้าทักมาขอความช่วยเหลือจากเขา อ่า เสร็จแล้วเนี่ย มันก็ไม่ตรงใช่ไหม อ่า เหมือน เหมือนลูกค้าก็งงๆ เราก็งงๆ แต่ข้อดีคือฝรั่งเขาชอบคอนแทคค่ะ เขาก็จะชอบคุยเหมือนเรานี่แหละ ป๊อบว่า เราแค่ตอบกับเขาดีๆค่ะ พอเราแก้ปัญหาให้เขาได้แล้วเนี่ย เขาก็ให้รีวิวอีก ได้รีวิวอีก คราวนี้ มันจะเป็น level step ของ Etsy ค่ะ ถ้าคุณได้รีวิว มันจะนำส่งร้านของคุณได้เยอะขึ้น ถ้าคุณได้ดาว อ่า ได้ดาว ได้รีวิว ได้ best seller อ่า ได้เริ่มมียอดขายก่อน พอมียอดขาย lead จะดีขึ้นไปเลเวลหนึ่ง พอเริ่มจากมียอดขายแล้วมีรีวิว lead จะไปอีกเลเวลหนึ่ง อ่า มีรีวิวมาบ่อยๆ lead จะไปอีกเลเวลหนึ่ง พอมี best seller lead ก็จะไปอีกเลเวลหนึ่ง เออ ป๊อบถึงบอกว่าตอนเริ่มต้นอาจจะยากหน่อย แต่คุณไม่ต้องทำอะไรมากกว่านั้นเลย คุณแค่ทำตาม step แล้วยุคนี้มันยุคที่เรามี chatgpt ให้ chatgpt ช่วยดูให้คุณเลย วิเคราะห์ให้หน่อย ฉันต้อง ฉันต้องปรับงานตรงไหน แล้วคุณก็ปรับตาม แค่นั้นเลย ดีป่ะ อ่ะ ก่อนอื่นนะจ๊ะ แชร์ก่อน อ่า แชร์คลิปนี้แล้วพิมพ์ว่า อืม อะไรดีอะ พิมพ์ว่า ไปด้วย เออ เราจะไปกับน้องสี ไปกับป๊อป ไปกับน้องสี ดีไหม ไปด้วย พิมพ์มา พิมพ์มา เดี๋ยวป๊อปจะเอาวิธีมาให้ด้วยค่ะ อ่า จริงๆก็คือป๊อปมีวิธีสำหรับเริ่มต้นง่ายๆ อ่า สำหรับใครที่ยังไม่ได้เริ่มสักทีนะจ๊ะ ห้าขั้นตอนเริ่มต้น Etsy ง่ายๆสำหรับมือใหม่ หนึ่ง คุณต้องหาก่อนว่าคุณจะขายอะไร อ่า ย้ำว่าจากสิ่งที่มีอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นไม่มีแต้มต่อใดๆ ก็ไปพร้อมๆกันนี่แหละ เลือกมาสัก product หนึ่งที่คุณคิดว่ามันง่ายสำหรับตัวเอง ลองทำมันดูก่อนค่ะ อ่า ให้ใช้ใช้ chatgpt ช่วยก็ได้เนี่ย ถามเขาว่าเราทำอะไรได้บ้างเนี่ย ขายอะไรดี แล้วคุณก็บอกเลยว่าคุณทำอะไรได้ ใช้ chatgpt ช่วยคิด อ่า ชื่อสินค้าคำบรรยายแท็ก เห็นป่ะ ง่าย อันนี้ง่ายแล้ว โห ป๊อบชอบมากเลยอะ แล้วก็ เอ่อ ทำชิ้นงานอะไรเสร็จแล้วก็หา หาวิธีเปิดร้าน อ่า ถ้า เนี่ย อันนี้เขามาเปิดร้านก่อนนะคะ แล้วก็ทำสินค้า เอาเป็นว่า เอาเป็นว่ามีสินค้าเลือกก่อนว่าจะทำอะไรค่ะ อ่ะ แล้วก็ใช้ chatgpt ช่วยคิดชื่อสินค้าทุกอย่างไว้ก่อน ให้ chatgpt ทำตัวงาน ทำตัวชิ้นงานค่ะ แล้วก็มาเปิดร้าน อ่า เปิดร้านแล้วก็ส่งงานขายค่ะ อ่า นี่ แล้วก็ส่งงานขาย จากนั้นค่ะ เริ่มต้นได้เลยตอนนี้ มันง่ายกว่าที่คุณคิดแน่นอน แต่ถ้า ถ้าคุณไม่รู้จะเริ่มยังไง อยากจะไปพร้อมกันมีคนพาทำตอนนี้นะคะ ตอนนี้ป๊อปมีคอร์ส อ่า มีสองคอร์สให้คุณเลือก คอร์สที่หนึ่งคือคอร์สเปิดร้าน สาม ไม่ใช่ สามชั่วโมงเปิดร้านได้เลย เออ คอร์สนี้คุณจะได้คอร์สโบนัสเป็น Start Your Digital Product in One Day ไปด้วยค่ะ คุณจะได้เข้าไปเรียนในคอร์สนั้นก่อน แล้วก็มาเจอกันในวันที่ป๊อปสอนสด อ่า ซึ่งบอกก่อน บอกก่อนว่าในคอร์สนี้นะคะ อ่า สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือ ป๊อปจะพาคุณเซตตำแหน่งต่างๆด้วย เพราะว่าสำคัญที่สุดของ Etsy อ่ะ เริ่มต้นอ่ะ เราไม่ค่อยไปเซต เราไม่ค่อยไปใส่ข้อมูลค่ะ About ใส่ยังไง Announce ใส่ยังไง อ่ะ ไอตรงแบนเนอร์ใส่ยังไง ประกาศใส่ยังไง story จะเล่ายังไง อะไรเงี้ย อันเนี้ยเปิดมาเพื่อคนใหม่เปิดร้านให้ถูกวิธี มีชัยไปกว่าครึ่ง โอเคป่ะ เออ ถ้าแบบไม่รู้จะไปปรับอะไรยังไง เปิดร้านก็ไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาเลยค่ะ หนึ่งวัน สามชั่วโมง สอนสด แล้วก็ได้คอร์สให้คุณไปเรียนก่อน ก็คือ Start Your Digital One Start Your Digital Product in One Day อ่า คอร์สนี้ อ่ะ นี่จ้ะ คุณจะได้รับคอร์สนี้ไปนั่งเรียนก่อนเลย Start Your Digital Product in One Day นะคะ ซึ่งในคอร์สเนี่ยมีข้อมูลไว้หมดแล้ว แล้วก็มี product ให้คุณด้วย นี่ ก็คือ หนึ่ง อ่ะ มี อ่านี่ ก็คือวางแผน อ่า เตรียมงานด้วย To Do List พร้อม Present อ่า แล้วก็สร้าง Daily Planner ค่ะ พร้อม Present มีให้ใช้ด้วย อ่า โบนัสเป็น อ่า Digital Sticker ตัวอักษรนะคะ เออ แล้วก็มีโบนัสอีก มี Key Success ให้อีก อันนี้คือของแถมนะจ๊ะ แล้วก็มีร้อยไอเดียผลิตงาน เออ แล้วก็ Canva Template ค่ะ มีวิธีสมัครไว้ให้ดูก่อน อ่า รายละเอียดในการลงสินค้า อ่า วิธีเปิด Payoneer สำหรับมือใหม่ สำหรับคอร์สเปิดร้านใน สาม ชั่วโมง คุณจะได้คอร์ส Start Your Digital Product in One Day นี้ไปด้วย อ่า แล้วก็คุณจะได้เข้าไปเรียนก่อนเลย อ่า มี product ให้คุณ เพราะเป็นห่วงไง วันเมื่อวานเนี้ยบอกไม่มี product ก็เลยแบบ อืม ไม่ ไม่ใช่นะ มันต้องมี ก็คุณจะได้ product เป็น planner ไปลองทำก่อน เออ เพื่อที่คุณจะได้เอามาเปิดร้าน แล้วก็เจอกันในรอบสด เจอกันในวันสอนสด สาม ชั่วโมง ป๊อปจะพาคุณทั้งเปิดร้าน ทั้งแต่งร้าน อ่า อะไรตรงไหนต้องแก้ คุณเปิดไปก่อนก็ได้ ถ้าคุณทำได้ แล้วก็ เอ่อ ค่อยมาปรับตัวร้านไปพร้อมกัน อันนี้คือคอร์ส basic สำหรับคนที่ไม่กล้าเปิดร้าน หรือคนเปิดร้านแล้วแต่ไม่รู้จะต้องปรับอะไรยังไง อยากมาปรับใหม่ไปพร้อมกันก็เข้ามาได้เลย เออ โปร ตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะจ๊ะ สามชั่วโมงรอบสดเรียนวันที่ ยี่สิบหก วันเสาร์อ่ะ อ่า ยี่สิบหก นี้ แล้วก็ได้คอร์สนี้ไปด้วย แต่ถ้าใครที่ run ออกไปแล้ว มีคอร์ส เอ้ย มีร้าน มีอะไรอยู่แล้ว แต่ไม่รู้จะทำยังไงต่อ อ่า อยากได้พลังงาน อยากทำพร้อมครู อยาก อยากเป็นหนึ่งเดือนที่ไปปั้นร้านด้วยกัน ก็ สามสิบ วันปั้นร้านค่ะ short ลงมาให้เหลือ สามสิบ วัน ถ้าอยากจะได้ สามสิบ วันที่ไปทำพร้อมกันขอแค่วันละหนึ่งชั่วโมงที่คุณจะมาส่งการบ้านให้ป๊อป ก็บอกแอดมินได้เลยว่า พี่ขอ สามสิบ วันปั้นร้าน เลือกเอาค่ะ หรือคุณจะทั้งสองอย่าง ถ้าคุณซื้อ สามสิบ วัน คุณจะได้ คุณจะได้คอร์สเปิดร้านไปด้วย เออ มีเปิดร้านกับปั้นร้านนะจ๊ะ เลือกเอาว่าอยากจะได้อันไหน จะเปิดร้านอย่างเดียวก็ไปเปิดร้าน อ่ะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ จะ สามสิบ วันปั้นร้าน อ่ะ ก็ไป สามสิบ วันปั้นร้าน แต่ สามสิบ วันปั้นร้านจะได้คอร์สเปิดร้านด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้จะคุ้มค่ะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไป ลุยกันค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคอร์สทุกคน ที่แน่ๆ อย่าลืมขอบคุณค่ะ แล้วก็แชร์ให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ